ถึงไคโรหกโมงเช้า ที่ไคโรเวลาช้ากว่าประเทศไทยห้าชั่วโมงหกโมงเช้าก็ประมาณสิบโมงเช้าของประเทศไทย ผ่านพิธีตรวจคนเข้าเมืองเสร็จคณะเราก็มุ่งหน้าไปสู่เมืองอเล็กซานเดรียก่อนนะเราจะผ่านไคโรไปก่อนยังไม่แวะที่นี่ มุ่งสู่โลเวอร์อียิปต์ ระยะทางจากไคโรถึงอเล็กซานเดรียประมาณสองร้อยยี่สิบกิโลเมตรเราใช้เวลาสามชั่วโมง
คือไกด์ที่คอยต้อนรับเราคุณวีรา
ที่เห็นอยู่นี้คือไกด์ท้องถิ่นคุณมิราคนสวยมาคอยต้อนรับเราอยู่ ระหว่างเส้นทางที่ออกจากไคโรก็จะผ่านเขาเรียกว่า City of Death หมายถึงป่าช้าหรือสุสาน ระหว่างเส้นทางคณะของเราก็มาแวะพักรถอยู่ ที่เมืองลาเวนแลนด์ เพื่อให้ได้พักผ่อนเปลี่ยนอิริยาบถเล็กน้อยก่อนที่จะมุ่งสู่อเล็กซานเดรีย ลาเวนแลนด์ ช่วงนี้ก็เป็นเช้าของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนานะเราเดินทางโดยเครื่องบินมายังไม่ได้พักผ่อนยังดูเหนื่อยอ่อนระหยอยู่ก็ต้องมาแวะพักมา drop สักระยะหนึ่ง ส่วนที่เห็นเป็นแท่งเหลี่ยมๆอันนี้คือรังนกพิราบ ที่สร้างไว้ตลอดแนวระหว่างเส้นทางให้นกพิราบมาอาศัยอยู่ และในที่สุดเราก็ถึงเมืองอเล็กซานเดรีย อเล็กซานเดรียตั้งอยู่ริมฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เบื้องต้นคณะเราก็ต้องผ่านชมบรรยากาศของเมืองอเล็กซานเดรียการค้าขายในตลาดพลุกพล่านไปด้วยผู้คนอเล็กซานเดรียเป็นเมืองท่าที่สำคัญของประเทศอียิปต์ ในประวัติศาสตร์นั้นเมืองนี้สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช เป็นบรรยากาศของอิทธิพลทางตะวันตกหรือยุโรป จุดแรกที่คณะเราเข้าชมที่เมืองอเล็กซานเดรียก็คือเสาปอมเปพิลล่าหรือเสาหินอนุสาวรีย์ เสานี้เป็นเสาหินแกรนิตสีแดงสูงถึง ยี่สิบเจ็ด เมตร ถือว่าเป็นโบราณสถานเป็นเสาที่สูงที่สุดในเมืองอเล็กซานเดรีย บอกว่าเสานี้ได้มาจากเมืองอัสวาน ซึ่งอยู่ห่างจากอเล็กซานเดรียถึงร้อยกว่าไมล์ และในบริเวณนี้ก็ยังมีตัวสฟิงซ์ตามสไตล์ของอียิปต์ ให้ปรากฏอยู่ และบรรยากาศของปอมเปพิล่า ก็จะเป็นลักษณะของ บ้านเมืองที่ ปรักหักพังเป็นซากเมืองที่อยู่ในลักษณะของร่องรอยกำลังขุดค้นหรือบูรณะ ในเชิงประวัติศาสตร์ เมื่อประมาณ สามพัน ปีที่แล้วมาอเล็กซานเดรียเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองตามสไตล์ยุโรป เนื่องจากพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชของกรีกขยายอำนาจลงมาถึงแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มายึดครอบครองอยู่บริเวณแถบนี้ ที่จริงไคโรอยู่ทางตอนเหนือของอียิปต์ แต่เวลาเรียกจะเรียกว่า Lower Egypt เนื่องจากแม่น้ำไนล์จะไหลมาจากที่ราบสูงทางตอนใต้คือเมืองอัสวานผ่านมาที่คานักแล้วก็มาถึงไคโร เสร็จแล้วจะลงไปสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนหรือแถวคลองสุเอซ ฉะนั้นทางตอนใต้ซึ่งเป็นที่ราบสูงจึงเรียกว่า Upper ส่วนทางตอนเหนือซึ่งเป็นที่ราบลุ่มลงมาจึงเรียกว่า Lower Egypt ตามทิศทางของแม่น้ำนั่นเอง เส้นทางแม่น้ำไนล์เส้นทางประวัติศาสตร์ก็จะมาตั้งแต่เมืองอัสวาน มาคานักลงมาที่เมืองลุกซอร์แล้วก็จึงมาถึงไคโรระยะทางจากลุกซอร์ไคโรก็ประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย กิโลเมตร และมาออกที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนหรือออกที่คลองสุเอซที่เมืองพอร์ตเซดอันนี้ก็เป็นเส้นทางของแม่น้ำไนล์สายเลือดแห่งอียิปต์ บริเวณแถบนี้จึงเป็นดินแดนที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ของอียิปต์มาทางเมืองซัคคาราเมมฟิสนะพวกนี้ก็จะอยู่ห่างจาก ปากคลองสุเอซไปประมาณสักสองร้อยกิโลเมตรได้ บรรยากาศของการค้าขายในตลาดของเมืองอเล็กซานเดรีย ร้านค้าเหล่านี้ก็อยู่บนถนนหลวงนั่นเองเวลารถบัสวิ่งไปก็จะต้องยกแผงออกเพื่อให้รถผ่านได้ พอรถผ่านไปก็จะยกมาตั้งปิดถนนไว้เหมือนเดิม